เราเห็นถึงชาวคัมภีร์อยู่2กลุ่มใหญ่ๆนะครับอันแรกก็คือผู้รู้อีกเช่นเดียวกันนะครับอันที่สองก็คือบรรดาอาวาม ผู้รู้และก็อาวามนะครับข้างบนอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงผู้รู้นะครับที่ว่ารู้ศาสนาแต่ บิดเบือนปกปิดอันที่สองก็คืออาวามอาวามก็คือบรรดาคนที่ไม่รู้นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ามินฮุมอุมมิยูน อุมมิยูนนะครับพี่น้องครับมันก็จะมีความหมายนะครับหลักๆเลยนะฮะก็คืออยู่2ความหมายด้วยกันนะครับซึ่งท่านเชคซาดีได้บอกไว้นะครับอันแรกเลยก็คืออุมมิยูนก็คือเป็นคนที่ ลายุซินกิรออะห์นะครับการอ่านเนี่ยไม่เก่ง อ่านไม่ได้หรืออ่านไม่ได้นั่นแหละอ่านไม่ถ้าบ้านเราก็คืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือหมายถึงคนที่ เป็นอาวามทั่วๆไปนั่นแหละนะครับคือชาวบ้านทั่วๆไปนะที่อ่านได้เขียนได้นั่นแหละอ่านคัมภีร์ได้แต่หมายถึงคนที่ไม่เคยเข้าใจอะไรในคัมภีร์เลยอ่านทิ้งๆไปเท่านั้นนะครับท่านเชคซาดีก็บอกว่านะครับคนกลุ่มนี้ก็คืออาวามนะครับก็คือคนทั่วๆไปนะครับไลซูมินอะห์ลิลอิลม์ไม่ใช่ผู้รู้นะครับคนกลุ่มเนี่ยที่อ่านคัมภีร์เนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ผู้รู้อะไรนะครับไลซะลุมฮัซซุนมินกิตาบิลลาอิลลาติลาวะฟะกอตเขาไม่ได้อะไรจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์เลยคัมภีร์เตารอห์ของเขาหรือคัมภีร์อินญีลของเขาแค่เขามีอย่างเดียวที่ได้คือติลาวะการอ่านเท่านั้น และไม่ใช่แค่การอ่านแล้วเขามีอะไรนะครับเชคก็บอกว่าอินนามามะอูไอสิ่งที่มันอยู่กับพวกเขาก็คือซันนูนความคิด ในเรื่องศาสนานะครับวะตักลีดลิอะฮลิลอิลม์อันนี้สำคัญและก็ปฏิบัติตามผู้รู้โดยไม่สนใจครับ ตามอย่างเดียวเขาเรียกว่าตามแบบหูหนวกตาบอดเป็นใบ้ผู้รู้ว่ายังไงฉันก็เดินตามไปอย่างนั้นแหละ เพราะนั้นในอายะเนี่ยอัลลอฮ์ทรงตำหนินะครับตำหนิบรรดาคนที่เป็นอุมมียูนก็คืออาวามทั้งหลายที่อ่าน แต่คัมภีร์อย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของหลักการไม่สนใจเรื่องของศาสนาอะไรเลยอ่านอย่างเดียวอ่านผ่านๆแล้วก็คิดแต่เรื่องศาสนาน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะอันนั้นน่านี่คิดอย่างเดียว แล้วก็ตักลีด ปฏิบัติตามแบบอ้ามาแบบตาบอดตามผู้รู้ยังไม่สนใจอย่างเดียวนะครับตามอย่างเดียวซึ่งตรงนี้ เชคคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับเชคซาดีได้ยกคำพูดของเชคคุล อิสลามอิบนุตัยมียะห์ไว้ด้วยว่า อายะนี้เนี่ยรวมถึงอะไรนะครับฟะอินนัลลอฮะตะอาลาซัมนะครับอัลลอฮ์ทรงตำหนิบรรดาผู้ที่เปลี่ยน ดำรัสของอัลลอฮ์จากจุดประสงค์ซึ่งก็รวมถึงคนที่ยึดกุรอานและก็หะดีษด้วย โดยที่เอาไปใช้เป็นเหตุในการทำบิดอะห์ทั้งหลาย ก็คือแทนที่จะแปลกุรอานแปลหะดีษตามหลักการที่ถูกต้องก็บิดเบือนตามความต้องการของตัวเองตามความอยากได้ดุนยาของตัวเองบิดศาสนาอ๋ออัลลอฮ์ให้ทำแบบนั้นบิดศาสนาอัลลอฮ์ให้ทำแบบนี้อันนี้ผู้รู้ปัจจุบันก็มีเยอะครับ เยอะที่เอากุรอานมาหากินเอาหะดีษมาหากินตรงกับนับซูตัวเอง บิดได้โอ้พี่น้องครับอายะนี้แปลว่าแบบนี้นะเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องแบบนี้แบบนี้โอ้อายะนี้มันไม่ได้แปลว่าแบบนั้นมันแปลว่าแบบนี้ต่างหากหลอกลวงชาวบ้านอาวามก็ไม่รู้เรื่องอาวามก็ทำเอาแล้วตำหนิบรรดาผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย นะครับที่เขาแสวงหาริสกีด้วยกับการบิดเบือนศาสนา ที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกแล้วเราจะตำหนิในอายะต่อไปด้วยว่าแสวงหาริสกีที่ไม่ฮาลาล หาความชั่วหาสิ่งที่เป็นฮารอมหาเงินฮารอมด้วยกับการบิดหลักการศาสนา เอาหะดีษมายกผิดๆเอากุรอานมาอ้างเพื่อสนับสนุนแนวทางชิริกแนวทางบิดอะห์ของตนเองและก็เช่นเดียวกันนะครับเชคก็บอกว่าและก็ตำหนิบรรดาคนที่รู้คัมภีร์ด้วย ที่รู้แต่เพียงแต่ว่าไม่รู้อะไรเว้นแต่เรื่องของอามานี รู้แต่เฉพาะ หวังไปวันๆนะครับมีลมๆแรงๆไปวันๆอิสลามน่าจะเป็นแบบนั้นอ่านอัลกุรอานก็จริง แต่กุรอานนั้นมันไม่พ้นลูกคอมันไม่พ้นคอมันไม่พ้นลูกกระเดือกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเชคซาดีเขาบอกว่าอะไรฟะฮาอุไลอินนามามะฮุมซันนูนวะตะกอลิดอะลินอินมินฮุมพวกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรเว้นแต่อ่านกุรอานแล้วก็สภาพของเขาก็คือสภาพของคนที่ ปฏิบัติตามผู้รู้อย่างถ้าแปลเป็นสำนวนเราก็คือไม่ลืมหูลืมตา เพราะนั้นอายะนี้เนี่ยเชคคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เชคซาดีเนี่ยจึงบอกว่าการที่เราจะปฏิบัติศาสนาเนี่ยมันก็เป็นไปได้หนึ่งเป็นผู้รู้ อย่าบิดเบือนหลักการศาสนาบิดไปบิดมาเอาให้เข้ากับมัซฮับของตัวเองนี่บ้านเราก็มีเยอะแยะเลยอย่านะครับ พยายามช่วยเหลือมัซฮับตัวเองความคิดของตัวเองแนวทางของตัวเองคำว่ามัซฮับนี่คือแปลว่าแนวทางของตัวเองนะครับบางคนบอกเป็นสลัฟแต่เอากุรอานเอาหะดีษมาหากินหลอกชาวบ้านมีครับ บิดไปบิดมาเอาคำพูดของอุลามะมาบิดไปบิดมาเอาคำพูดของผู้รู้มาบิดให้เข้ากับตัวเองทั้งๆที่คำพูดผู้รู้นั้นมีส่วนอื่นอีกก็ไม่เอามาขยายไม่มาพูดมีไหมมีเหมือนกัน อันนี้ก็แย่ อีกกลุ่มหนึ่งก็แย่ก็คือว่า ตามผู้รู้โดยไม่ถามอะไรสักอย่างละผู้รู้ว่าไงว่าไงก็ท้ายที่สุดก็ อ่านกุรอานทั้งวันแต่ก็ว่ามาแล้วกัน สั่งฉันแบบไหนฉันก็ตาม โอ้อันนั้นไม่ได้อันนี้ได้ฉันก็ตามหมดอันนี้ชิริกไม่เป็นไรไม่ชิริกทำอันนี้บิดาไม่บิดาทำได้เอายกกุรอานยกหะดีษหลอกไปหลอกมาเพราะฉะนั้นอายะนี้จึงเป็นการบอกว่า อาวาม คนที่ไม่ใช่ผู้รู้คนที่ไม่ใช่ตอลิบุลอิลม์หน้าที่ของเราเนี่ยหมายถึงชาวบ้านทั่วๆไปพวกเราทั่วๆไปเนี่ยหน้าที่ของเราทุกคนก็คือจะต้องเรียนรู้ศาสนาหรือศึกษาศาสนาผ่านผู้รู้โดยใช้สติปัญญาไตร่ตรอง อย่าเป็นแค่ว่าศึกษากุรอานอ่านอย่าเป็นได้แค่ว่าอ่านอัลกุรอานแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยอามานีทั้งวัน คิดอย่างเดียวศาสนาเป็นอย่างนั้นหรือลอกเลียนแบบอย่างเดียว ไม่ใช่อิสลามไม่ใช่แบบนั้นอิสลามคือถ้าเราเป็นผู้รู้สอนหลักการที่ถูกต้องเราเป็นตอลิบิลอิลเราเป็นครูอาจารย์เราก็ต้องสอนบนหลักการกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ที่ถูกต้องอย่าสอนให้ชาวบ้านนั้น อยู่ในแนวทางที่ผิด สอนให้ชาวบ้านยึดในเรื่องชิริกยึดในเรื่องบิดอะห์สอนให้ชาวบ้าน ตามตักลีดผู้รู้แบบไม่ลืมหูลืมตาผู้รู้ว่ายังไงก็ฉันตามอย่างนั้นแหละ และชาวบ้านน่ะถ้าคือหลักฐานกุรอานและหะดีษยังแยกไม่ออกใช่ไหมฮะ ไม่สนใจจะแยกอ่ะแล้วผู้รู้น่ะยิ่งลึกแยกยากกว่าอีกไม่ยิ่งแย่เหรอจะรู้ได้ไงว่าเป็นผู้รู้คนไหนเป็นผู้รู้อะห์ลุสซุนนะห์ ผู้รู้คนไหนเป็นผู้รู้ที่พาหลงผู้รู้คนไหนที่มั่วมันก็ต้องดูจากสิ่งที่เขาพูดครับไม่ใช่บอกพอเป็นผู้รู้ปุ๊บ ใครเป็นคนมอบให้ตำแหน่งผู้รู้ครับเซ็นไว้เหรออ่ะมีการลายเซ็นอ่ะคนที่เป็นผู้รู้แล้วนะก็เซ็น ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าใครเป็นผู้รู้เพราะแม้กระทั่งผู้รู้เองเนี่ย เชคอุซัยมีนเองนะครับหรือว่าอุลามะหลายคนนะฮะที่ผมเคยฟังเคยน่ะแกก็บอกว่าแกเป็นตอลิบุลอิลม์แกเป็นแค่นักศึกษา นั่นด้วยกับความถ่อมตนน่ะ ท้ายที่สุดแล้วก็ใครเป็นผู้รู้ล่ะแล้วใครเป็นผู้รู้ซุนนะห์มันหาไม่ได้ไงเราก็เลยต้องกรองด้วยกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์แล้วก็ถามครับถามผู้รู้ว่ากุรอานว่ายังไง หะดีษว่ายังไงถ้าเราเข้าใจอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเราไม่เข้าใจก็ถือว่าเราก็เลือกผู้รู้ที่มีมารยาทที่ดีนะครับมีความรู้ที่ดีแล้วก็ยึดมั่นในหลักการ เราก็ตามไปเลยถ้าอยู่ในสภาพนั้นไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะเหมือนกันในอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์บอกไว้ตรงนี้ที่เชคซาดีบอกไว้ว่าอย่าเป็นผู้รู้เลวที่พาชาวบ้านหลงบิดเบือนหลักการหลอกไปหลอกไปไม่ให้อะไรนะฮะ ลูกไก่อยู่ในสุ่มไม่ให้ออกมาอย่างเงี้ยนะหลอกอยู่อย่างนั้นอย่าเป็นแบบนี้ประเภทนี้หรือว่าเป็นตอลิบุลอิลมีคนชี้นำสังคมน่ะมันรวมหมดครับ ผู้รู้เอ่ยตอลิบุลอิลมีนะครับนักศึกษาหรือคนที่เป็นครูอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาก็เกี่ยวหมดอยู่หมดในประเภทนี้นะครับประเภทที่2ผู้ตามเองก็อย่าตามเป็นประเภทที่ว่าอ่านกุรอานอย่างเดียวดูหะดีษแต่ไม่ศึกษาไม่ตะดับบุรไม่ใคร่ครวญเลยว่ากุรอานว่ายังไงหะดีษว่ายังไงเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเราต้องทำเต็มความสามารถครับพี่น้องครับทำเต็มความสามารถแต่ไม่ได้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ไม่ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์คนนี้ผู้รู้นี่บอกนี่เป็นชิริกอีกคนนึงบอกไม่ใช่ ผู้รู้คนนี้บอกนี่เป็นบิดาอีกคนบอกไม่ใช่หน้าที่เราก็คือเราก็ต้องฟังหลักฐานว่ามันใช่ไม่ใช่พิจารณาดูได้ให้ดีตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ มอบหมายต่ออัลลอฮ์เราก็เลือกว่าสิ่งที่น่าจะถูกต้องที่สุดด้วยกับหลักฐานจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ผมว่ามันไม่ยากหรอกแหมพี่น้องแต่ละคนนะฮะจบกันสูงๆทั้งนั้นนะฮะทำไมจะแยกไม่ออกใช่ไหมฮะขนาดเรื่องโควิดเรายังแยกออกเยอะแยะเลยโควิดมีกี่ประเภทไวรัสอะไรยังไงนะครับแล้วก็ฟังอินชาอัลลอฮ์เราก็จะปลอดภัยนะครับวันนี้